สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสระใคร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดหนองคาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสระใคร บริหารงานโดยนางสาวธนสร ทุนันทา ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสระใคร มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน สกลอำเภอสระใคร มีกศน.ตำบลในสังกัดจำนวน สาม แห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง กศน.ตำบลสระไค สอง กศน.ตำบลคอกช้าง สาม กศน.ตำบลบ้านฝาง รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสระใคร มีดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในระบบโรงเรียน มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการประกอบอาชีพ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ต้องการ โดยมีนักศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา จำนวน สี่สิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น จำนวน หกร้อยหก คน มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังนี้ โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานต่อเนื่องและงานอัธยาศัย ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการค่ายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โครงการปลูกฝังคุณธรรมความสำนึกในความเป็นประชาธิปไตย โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย พัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบ ทางการศึกษาระดับชาติ โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง การศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาในรูปแบบการศึกษานอกระบบที่เป็นหลักสูตรระยะสั้นที่จัดตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอาชีพ ทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน ซึ่งรวมถึงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการใช้เทคโนโลยีซึ่งนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน เพื่อให้มีความรู้เจตคติและทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน เพื่อให้บุคคลสามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป็นการศึกษาที่บูรณาการความรู้และทักษะจากการศึกษาที่ผู้เรียนมีอยู่หรือได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีรูปแบบที่หลากหลาย ใช้ทุนทางสังคมเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ มีการเน้นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจ การเมือง การจัดการศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สามารถขจัดปัญหาความยากจนหมดสิ้นไป ให้คนยากจนมีทางเลือกในการประกอบอาชีพทั้งในภาครัฐบาล ภาคเอกชน และภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้มีความมั่นคง และมีรายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสเข้าถึงการบริการด้านการศึกษา การเรียนรู้แหล่งเงินทุน โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดการศึกษา เพื่อการมีงานทำ เน้นการทำงานที่มีความยืดหยุ่น ด้านหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล โดยมุ่งพัฒนาคนไทยให้ได้รับการศึกษา พัฒนาอาชีพ และการมีงานทำอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเท่าเทียม สามารถสร้างรายได้ให้มั่นคง เป็นบุคคลที่มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อตนเอง ผู้อื่น สังคม การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป วิชาช่างปูน จำนวน สอง กลุ่ม การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง จำนวน สิบสอง กลุ่ม การศึกษาอาชีพ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ วิชาการจักสานไม้ไผ่ จำนวน สอง กลุ่ม สาม การศึกษาตามอัธยาศัย การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เน้นกิจกรรม ส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้โดยพัฒนาความสามารถในการอ่าน และสร้างเสริมวินัยรักการอ่าน นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการส่งเสริมการอ่านกับการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาตลอดชีวิต โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอสระใครมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอสระใคร โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ เป็นกิจกรรมที่จูงใจให้สนใจในการอ่าน และเกิดนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กก่อนวัยเรียน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน ทั้ง สาม ตำบล บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านทั้ง สาม ตำบล ห้องสมุดชาวตลาด ส่งเสริมการอ่าน หนังสือสำหรับเด็ก แนะนำหนังสือส่งเสริมอาชีพ ประชาสัมพันธ์ห้องสมุด สี่ โครงการอื่นที่ได้รับงบประมาณในการจัดกิจกรรม หนึ่ง โครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ค้าขายและท่องเที่ยว สกลอำเภอสระใครเล็งเห็นความสำคัญของการสื่อสารภาษาอังกฤษ ด้านการสื่อสาร ด้านอาชีพ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้พื้นฐาน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเพื่อให้สามารถก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของประชาคมโลก พัฒนาศักยภาพ ด้านการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษของประชาชนในพื้นที่อำเภอสระใคร ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เป้าหมาย สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านฝาง ดำเนินการระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลบ้านฝาง เป้าหมาย สามสิบ คน ดำเนินการได้ สามสิบ คน